ได้อย่ามาเปิดขาอ่อน ขาอ่อนไม่ได้ ขายังดำๆอยู่จะถ่ายหลาย ขาดำ
ไม่เห็นขาหรอก
โอ้ย
<laughs> Safe safe เอ้ยไงเอกเก่งเหรอ ฮัลโหล เดี๋ยวตอนนี้ก็เบลลมอยู่นะฮะเดี๋ยวได้ feel ก่อน วันนี้มีเต้นแน่
เดี๋ยวรอเย็นๆ
เดี๋ยวนะถ่ายอะไรเนี่ยอะไรถ่ายพ่อนะ ดี
สวัสดีครับคุณสุริยันมายังไงครับผมโอ้โห ว้าว
เริ่มเกียรตินะ
สวัสดีครับลุงกรณ์โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเด็กนั่งนิ่งๆคนหนึ่งก็จับกล้องแล้วหาได้ โอ้โหเกวลี โอเคผมว่าถ้าผมจับนี่มันจะเยอะเกินไป
เนี่ยผมดับยันครับนี้คุ้มกันไหนทำเองริมมณฑล ปีหน้าจะจัดอะไรยิ่งใหญ่
เอามั่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดบ้าง สวัสดีครับผมลูกดาบยันครับผม
ปีหน้าผมจะ
แค่นี้ก็พอแล้ว ผมลูกดาบยันครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมอยาก
อย่าไปกลัวสบายสบาย
ไม่รู้
อันนี้รถเสียโอนะฮะเดี๋ยว วันนี้สนับสนุนเต็มที่นะทีมงาน ลาดกระปูนนะฮะ นี่จัดหนักนะจัดหนัก ห้ามไม่ได้นะครับเทศกาลสงกรานต์นะฮะรถใหญ่ขึ้นถังน้ำได้นะฮะ
ถูกแล้ว
คลื่นมหาชนกำลังทยอยเข้ามานะฮะตอนนี้นะ สาวๆมีทั้งไทยทั้งจีนทั้งกระเทยนะฮะ